สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็สิตำบักถั่วฝักยาวเนาะค่ะเนาะ ลงมือตำกันเลยจ้าใส่พริกค่ะตำพริกก่อนเนาะค่ะเนาะ ตำพริกก่อน ถั่วลงไปค่ะ ตำถั่ว อืม มะเขือเทศค่ะ ใส่ชูรส ใส่น้ำปูน้ำปูค่ะ ใส่น้ำปลา เสร็จเรียบร้อยจ้า นี่ครับน้ำจีนเนาะค่ะเนาะ กินข้าวนำกันเด้อค่ะ มีตำถั่วเนาะค่ะเนาะ มีขนมจีน มีทอดหมู มีทอดปลาค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะกินข้าวนำกันค่ะ